ของไทยมันน้อยก็ดินแล้วแหละ
ชิ้นก็งามเลยเนาะ
เออ ชิ้นขาหลังแล้วนี่
ของไทยมันน้อยนะดินเดียว
ขาหลังบ่ยังพอแล้วยังมามะแล้วเนาะหลายเติบ
เออขาดี
หินเพก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ย ทำนี้กันเนาะ
ทำกับปันปลา
หลายเติบแล้วเขาจะดี200,000นะ
พูด200,000เนาะ
แม่ โลกเอาพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินกันแล้วล่ะพี่น้อง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดคุณสุคนเด้อสบายดีตอนสายๆพี่น้อง สายนะตอน7 โมง8 โมงนะตอนนี้ค่ะพี่น้องแม่น้องเจดีกะมาเอาซีนนะมาเอาซีนโง่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้า ลมโง่บุญท่านมื้อนี้นะ บ้านแม่น้องเจดีมีบุญกองข้าวพี่น้อง แม่น้องเจดีก็เอาพูดนึงนะพูดนึงกะ200,000พี่น้องเอ้ย นี่ก็สายเติบแล้วว่าเขาเจ้าโคแล้วหรือบ่เนาะไปติดตามได้ครับส่วนมาเบิ่งกันเดียวพี่น้องว่าพูด200,000มันสิได้หลายซ้ำเลยได้น้อยซ้ำเลยนะ มาฮอดเขาเจ้ากำลังโคอยู่พี่น้องเอ้ย
โหมันเราฟองนึง
โอ้เอามันไม่ไล่เด้อ
เอาฟองนึงยังว่าเอาไปแพงเนาะยังว่า ของไทยมันน้อยก็ดินแล้วแหละ
ชิ้นก็งามเลยเนาะ
เออ ชิ้นขาหลังแล้วนี่
ของไทยมันน้อยนะดินเดียว
ขาหลังบ่ยังพอแล้วยังมามะแล้วเนาะหลายเติบ
เออขาเดียวละนี่
ขาเดียว
มันจะดูก่อนเนาะ
หลายเติบได้
จากโลได้ละสี่
เออ
ฮอดบ่
และ
3-4 โล
มันปัดน้อยก็ไม่ได้ชน
เถินมาแล้วก็ท่าเอาก้อนพี่น้องจากมือนะนี่ก็สายเติบละ
กูเอาแล้วกูไม่เอา
8 โมง 15 นาทีแต่ถ้ากินข้าวเช้าก็ได้พี่น้องถ้าเอาซีนโง่ถ้ากินซีนโง่นะ พระเจ้ากำลังเรียบปั่น ถ้าจังน้อยก็สิได้มือแล้วพี่น้อง
มันก็เข้ากัน
ขาหน้าขาหลังเออขาหลังก็
หลายคนเทศนะแล้วไว้
หลังมันนะครับผู้จับตีนมันได้
ตีนมันจะเอาเลยเจอจุก
โอ้ขาจับตีนมันได้
ขาหน้าพอนี่นะ
นี่ทางบ่ไหมเพิ่นกะหิ้วอันนั้นพี่น้องเอ้ย คันหน้ามัน ลงล้างอยู่ฝ่ายนี่น้ำฝ่ายนี่
นี่พูดว่า หายมาเพื่อ
เสเนาะอันนี้เนาะก็ได้หลายก็ได้
ตีนเลิกหักกว่าชีตุมพักตีนหน้าบนตีนหลัง
ปีโลช่วย
เฟสสดๆ
ตับมันนี่มันมีครูเว้ย
ปลายมันก็ล้างแล้วแล้วได้พี่น้องล้างสะอาดแล้วนะ
18 พูดบ่
กับผู้พักกระดูกมันก็พักผู้ซอยก็ซอย
มันหาเนี้ยได้ตับน้อย
อันนี้จะพูด
ผู้ปั่นก็ปั่น
นี่ไง
ตัวนี้นะคือเดียวมอง
จัง แล้วไว้ สิไปพูดเนาะ
ขนาดน้อยอีโนเบ
ร่อน
ที่
โอ้
จำกันภายนี่ไปเรื่อยขนาดนั่นนะ
ได้อยู่
เนาะ <laughs>
เล็กน้อยนะ เด้อ อันนั้นบ่อันนั้นมันเนาะมันนะ
ที่18พูดพี่น้องโง่นี่ก็ราคา3.6 ล้าน พูดละ200,000
คือเตะแล้วไว้
ไปเถอะอยู่ เป็ดจะคาดแบบนี้นะไปเถอะอยู่
ขันหน้ามัน
ชุ่มชี่เลยนี่
ก็คือมีดน้อยถึงไง
หินเพก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ย เพก็จะเจ้าน้ำมันเหนียวโพดพมีเจ้า ทำนี้กันเนาะ
ทำกับปันปลา เฮ้ยเอาช่องพูดนี่จอกเข้าอะไรหาย รถเชื่อจอกเข้าอะไรเชื่อไหม
เออไปเชื่อกับย่ากูไปจ่ายเงินหมออยู่ไปเชื่อกับย่าแล้ว
พูดเดียว
ก่อนเนาะ
มันคูแล้วนั่นน่ะอันย้ำมันน่ะคูอะไรใน
เอาก็
79 นั่นน่ะ
เด้อเอาเด้อนี่เด้อ
บ่มันคูแล้ว
18 นอนไม่ธรรมดาบ่ได้ 18
ไม่หันนี่ละอันนี้นะหัน มีอันสอง
มีทอง
มีอันสองหัน
เอาแล้วพี่น้องพูดนึงตอนเราก็ไม่ได้ถ่าย
เฮ้ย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 
มาฮอดแล้วพี่น้องที่เหลือนี่ <laughs> เออ เจ้าคือวิเอาเจ้าก่อแน่
หึ
ชายแล้วเยอะเข้า
โอ้คอยอิ่มแล้วเนาะ
<laughs> สบายดีกล้องเลยสบายดี FC เลย
สบายดี
<laughs> ถ้ากินเพราะว่าจะนี่
ฮะ
หอมหอมว้าเจ้าขอจะได้เอ็ดเมนู
ซีนแล้วหมูป่าแล้วหมูสามชั้นแล้ว
หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ยแต่ถ้ากินข้าวเพิ่นกะพาลูกไปวัดไปทำบุญคอยกะหากะมาฮอดสายๆจังน้อยเพิ่นล่ะพี่น้อง
กินแล้ว
ฮะ
คอยกินแล้ว
กินแล้วว่าเจ้านะ
คอยกินผักเล็ก
<laughs> พอจะได้กินแล้ว จังคอย กับลุง เอาทิมซะซอสแล้วก็จะได้อันเอาถ่าน เสิร์ฟก่อนพี่น้องเอ้ย ตักติดหรือบ่ดอกก็มันก็ยังน้อยเดียวนึง
เจ้าคือมีห้องพื้นคือห้องทาน พื้นดำวะนี่
ปืน <laughs> แม่ว่าพี่เห็นได้ มาเด้อกินนะนะชิ้นโง่ เฮ็ดชิ้นโง่กิน กินแล้วบ่ กินละ เอาเลยพอจะดีชิ้นนะ กินแต่ขนม
คอยยังทันใหญ่ คอยหาก็เป็นนิดน้อย
เป็นแม่นเว้าพี่น้องเอ้ย โหคนมากินขนม ค่อยเด้เอาซีนมาบักหลายนึงโหยังกินขนมอยู่ <laughs> มันก็หลายนึงนะ หลายเติบแล้วเขาจะดี200,000นะ
พูด200,000นะ
แม่น แล้วก็ล้างพี่น้องเอ้ยคันมีล้างมีได้นะ ยำขี้ดิน พูดนี่มีได้ปอดพูดนี่นะค่อยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยค่อยแนมเบิ่ง แต่มันสิหลายๆแน่ เฮ็ดจุ่มอันเฮ็ดอันนั้นโลอันนั้นเอาเนาะก็จะนี่
เอาพอกินเลยย่า
กินไม่ยากบ่ เฮ็ดกงก็เงี้ยเลยค่ะ
เป็นเงินผู้สาวมันก็ต้องสิเอ็ดกินมาส่ง
<laughs> สาวมันก็ต้องเนาะอย่าเฮ็ดกินนะจ๊ะ หากินน้ำสาวมันก็ต้องเด้อ เด้อ ใส่หูค่าเสื้อต้มก่อน
เกี่ยวเรือ เรือมาแต่ป่า
เป็นตะกิน
ไปกินกับหูอื้อ
หมูเป็นตะกินดู อันนี้ กินข้าว
ขาว
อืม
โซนซีนกะล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องล้างสะอาดแล้วนะ ขับไปล้างเพราะจะมันฮัดขี้ดินยัน ขี้ฝุ่นขี้เยอะนะ โลกเอาพี่น้องเอ้ย ต้มกะเสิร์ฟน้ำเพเด้อต้มมันโน่ ใส่มันปอดมันอันนี้นะพี่น้องแล้วก็ ขนาดมันนะ ต้มมันสุกๆพุ่นละ ที่ซีนี่กะเอ็ดกินมีเมิดจำได้พี่น้องยังอยู่นะยังหลายเติบ มันกิน มื้อแรงกระดูกมันก็ยังหลายอยู่เป็นแกงเสื้อผักเสื้อหญ้าอันนี้ก็ สิเอามาเอาผักก้อนพี่น้องผักหอมผักโบนะเฮ็ดแจ่วเพ จะดีตักออกก่อนพี่น้องเอ้ยสุกหลายกะมันหยาบน่ากินไม่ได้ เสื้อโหจิคือหอมหอมนี่ ยังมีซุกคักพี่น้องแม่น้องจะดีกะต้มอีกก่อนเนาะ หอนหอน ยังแดงอยู่ สิมาเอ็ดเจียวเพก่อนพี่น้องนี่เพกะโละแล้วแล้วนะ โละน้ำอุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยกะ เย็นแบบนี้นะ คอยวิดีเซอร์เมิร์ดทางอันนี้มันพี่น้องเอ้ยตองอ่ะ เซอร์มาคิดผก ทำไม ทำไม เสื้อเกิดก่อน แป้งนุ่ม เสื้อขมัยอีกก่อนพี่น้องมันบิดตุ๊ดก็เลย ใส่ผักเสื้อก้อนแบบนี้นะ ผักหอมผักโบ ซิมก่อนพี่น้องเอ้ยเค็มเลยจาง จางน้อยนึงแต่เอาเสื้อน้ำปลาเนาะ เจ้าก็เค็มบ่จักเนาะเสื้อน้ำปลาหลายเติบ ตื้มมาคิดอีกก่อน ป่งลงมาได้พี่น้องเอ้ยป่งและกาสิได้ซอยก้อนนี้เนาะสายละค่อยเยอะเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าละปั้นเข้าตื่นมาแล้วกะ ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สุกแล้วบัดนี้ แล้วพี่น้อง แซ่บ คันหน้ามัน คันหน้าอันนั้น โง่พี่น้องเอ้ย อันนี้แซ่บนะ ฮ้อน ซอยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มจานนี่ เดี๋ยวซอยพักซื้อก่อนเนาะหุยนามัน ของอยู่ของกินกันแล้วแล้วพี่น้องพักกินกับคือผักสลัด มาเด้อกินข้าวเช้าน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ต้มซีนโง่แม่น้องจะดีกินดิบไม่ได้นะต้องเอ็ดซุปกิน ซุปจังกินนะพี่น้อง กินข้าวกะคือกินข้าวคนเดียวพี่น้องเอ้ยกินข้าวผู้เดียวนะทางน้องจะดีเพิ่นกะเข้าห้องเฮนทางบอจันดีกับลุงเพิ่นกะปัน กินได้แล้วพี่น้องเอ้ยกินปิ้งหมู มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำเดียว เขาอยากจะสิได้ไปอัน จุกหัวเพิ่งพี่น้อง จุกหัวเพิ่งเฮิดนั่น ปลาเทาะนะเพิ่นมาแผ่เมื่อวานนี้ ข้าวอื่นก็ แซ่บพี่น้องเอ้ยผมพูดเลยว่าแซ่บ <laughs> เอากินข้าวกินน้ำยาแล้วกะสิได้ไปเฮิดปะเทาะก่อนมานี้พี่น้องเอ้ยไปจุกข้อเพิ่งไปโม่ข้อเพิ่งน้ำเพิ่นนอกไปโม่บุญนะ กะ วัดกะตอนแรกเพิ่นละแม่น้องจะดียังลง พี่เด้อเด้โหจุ่มทางนี้ พอดีไปหาเฮ็ดตาบแล้วก็กำลังเยี่ยม เพิ่นเนอะอยู่เนาะอันนี้ก็คือเดียวแหล้ว
ได้
ได้จักดอกละ
ได้หลายดอกแล้ว
หอเพิ่งพี่น้องเอ้ย พอก็หากินข้าวหากะย่า
รู้เขายังว่ามันเทพโทรมาอยู่แต่พุ่นนั่นน่ะ
ที่เดียวก็กระโดดป่าพันดีในนอบัดในนอ
หมดแล้วได้ก่อนเอ้ย
มึงมีทางเข้าทางลาดผู้ปีนโฮพวกมึง
กินเป็นมันขอเหตุ
พอว่าอย่าจุกบีท่านซ้ำ จุกแต่เช้าพุ่นมานี่นะจุกพอเพิ่งนี่นะ
โตนี่ยัน
จุกดอกเพิ่งนี่
ใช่
แต่เช้านี่ได้
แต่เช้านี่
แล้วอันนึงแล้วนะ
โอ้เอสสองอันบ่แล้วอันนึงละ
กินได้น้ำหวานได้โอ้ยบ้าได้กินน้ำเขียวบ่
เอาท่านติดทำไม่ได้ท่านจุกอะ
โอเค เป็นก้อน
ความชุกกายสบายใจสบายใจ
สาธุ
มันก็เว้ามี
โมบุญแล้วแล้วก็ขึ้นมากินได้วันนี้พี่น้องเอ้ยกินเส้นข้าวเป๊ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเป๊ะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยตอนกินก็ไม่ไทยเฮ้ยพี่น้องเบิ่งซ้ำนะเขาเจ้าติดหัวเพิ่งแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาทออันนึงตามเบิ่งนะเขาเจ้าอันนึงมันมีสองอันอยู่ตารางผัดขึ้นมาพี่อันนึงนะ แม่น้องจะดีพี่ท่านจุกซ้ำจุกหัวเพิ่งนะ พอจะลงวัดแล้วพี่น้องเอ้ยกะพี่ได้ลงซ้ำแม่เพิ่นเอาลงแล้วเข้ากะเพิ่นลงโม่แล้วนะแม่ลงแล้วพี่น้องแม่น้องจะดีกะ ขำๆเพิ่นละจังลงไปเลาะพี่น้องเอ้ย จัง ลงเลาะกะสิเอ็ดคลิปนึงนะคลิปนี้กะสิได้ถ่ายเฮ้ยพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะกะขอบคุณขอบเจอหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมคลิปหน้าพี่โอนาพบพ่อแม่น้องเจดีไหมเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี